สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 27 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามรับชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับแต่ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการอิสราเอล ดิวิชั่น 2 ผมเลือกไปที่คู่ระหว่างฮาโปเอล เอ็คโค่เปิดบ้านรับการเยือนของฮาโปเอล รามัต กาน คู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 27 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางฮาโปเอล เอ็คโค่นะครับเปิดสนามแอคลี่สกอร์เซอร์สเตเดียมรังเหย้าของเขาเพื่อรับการเยือนของฮาโปเอล รามัต กานครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมโดยทางเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการอิสราเอล ดิวิชั่น 2 เมื่อวันที่ 24 เดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับฮาโปเอล เอ็คโค่นะครับเปิดสนามเสมอกับฮาโปเอล รามัต กานครับผมด้วยสกอร์ 1-1 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 7 และแพ้ 8 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 2 และแพ้ 1 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจอยู่ที่รายการอิสราเอล ดิวิชั่น 2 นะครับเมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับฮาโปเอล เอ็คโค่นะครับเปิดบ้านเสมอกับมัคคาบี้อาฮึนาซาเลสนะครับด้วยสกอร์ 0-0 สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนนะครับพวกเขาชนะ 9 เสมอ 5 และแพ้ 6 เกมหากดูสถิติ 5 เกมหลังสุดจะพบว่าทีมเยือนสามารถชนะได้ทั้งหมดทั้ง 5 เกมเลยโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการอิสราเอล ดิวิชั่น 2 เมื่อวันที่ 3 เดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับฮาโปเอล รามัต กานนะครับเปิดบ้านชนะฮาโปเอลที่ซ่อนไปด้วยสกอร์ 5-2 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ฮาปูเอล รามัต กานต่อครึ่งลูกหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะเห็นได้ว่าทีมเยือนจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนแต่ถ้าหากมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่จะพบว่าจะค่อนข้างเสมอในนัดนี้จากการที่ฮาปูเอล รามัต กานต่อมาที่ราคาครึ่งลูกนั้นผมเชื่อได้ว่าฮาปูเอล รามัต กานนะครับสามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่ฮาปูเอล รามัต กานครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมขอเชียร์สกอร์ต่ำครับในคู่นี้ เรามาต่อกันในคู่ที่ 2สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการอียิปต์ พรีเมียร์ลีกนะครับผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแอนมาคาซาเปิดบ้านพบกับวาดี้ เดกลานะครับผมคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 27 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางแอนมาคาซานะครับเปิดสนามฟายันสเตเดียมเพื่อรับการมาเยือนของวาดี้ เดกลาครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมโดยทางเจ้าบ้านชนะ 3 เสมอ 1 และไม่แพ้เลยโดยเกมนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการอียิปต์ พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 22 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2562 ครับผมนัดนั้นนะครับวาดี้ เดกลาเปิดสนามเสมอกับแอนมาคาซาด้วยสกอร์ 2-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 8 และแพ้ 7 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 3 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการอียิปต์ พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 22 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับอันมาร์ลี่นะครับเปิดบ้านพ่ายกับแอนมาคาซาไปด้วยสกอร์ 0-2 เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันนะครับพวกเขาชนะ 5 เสมอ 7 และแพ้ 8 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการอียิปต์ พรีเมียร์ลีกนะครับเมื่อวันที่ 24 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับวาดี้ เดกลานะครับเปิดบ้านเสมอกับแอนเซดันคารีนะครับด้วยสกอร์ 0-0 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่แอนมาคาซ่านะครับต่อครึ่งลูกหากดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านจะค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนและหากไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านก็ค่อนข้างดีกว่าอย่างชัดเจนเช่นเดียวกันครับผมและจากการที่เจ้าบ้านอย่างแอนมาคาซ่าต่อมาครึ่งลูกผมขอเชียร์เจ้าบ้านครับผมในวันนี้และหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในวันนี้จะเป็นสกอร์ค่อนข้างต่ำขอเชียร์สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้ครับผมเลือกไปที่รายการแอฟริกาพรีเมียร์ลีกนะครับผมเลือกไปที่คู่ระหว่างไกเซอร์ชีฟนะครับเปิดบ้านพบกับมาเมโลดี้ ซันดาวน์นะครับคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 27 เดือนสิงหาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางไกเซอร์ชีฟนะครับเปิดสนาม FNB นะครับรังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของมาเมโลดี้ ซันดาวน์ครับผม สถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 3 เกมโดยทางเจ้าบ้านชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 ถือว่าเป็นบอล 3 หน้าเลยครับผมในคู่นี้โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการแอฟริกาใต้พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 27 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2562 นัดนี้นะครับมาเมโลดี้ ซันดาวน์เปิดบ้านพบกับไกเซอร์ชีฟผลคือไกเซอร์ชีฟบุกมาชนะด้วยสกอร์ 0-2 เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 11 เสมอ 4 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 2 และแพ้ 2 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการแอฟริกาใต้พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 23 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นาทีนะครับไกเซอร์ ชีฟเปิดบ้านเสมอกับสแตนแลนบอส FC ครับผมด้วยสกอร์ 1-1 เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 11 เสมอ 6 และแพ้ 3 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาสามารถชนะได้ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับ อยู่ที่รายการแอฟริกาใต้พรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 24 เดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ มาเมโลดี้ซันดาวเปิดบ้านพบกับรามอนวินโกลเด้นแอนโลนะครับ ผลคือมาเมโลดี้ซันดาวชนะไปด้วยสกอร์ 1-0 และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เสมอ หากดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่จะเห็นได้ว่าจะเป็นบอล3หน้าเลยทีเดียว ผมจึงไม่ยึดติดกับตรงนี้ ผมจึงไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมจะเห็นได้ว่าฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมก็เป็นฟอร์มที่ค่อนข้างสูสีกันเลยทีเดียว จากการต่อมาเรทราคาเสมอในวันนี้ถือว่าเป็นบอลค่อนข้างเสี่ยงครับผมจึงขอเชียร์ไปที่เจ้าบ้านรู้สึกว่าจะมีภาษีดีกว่าขอเชียร์เจ้าบ้านครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน3ลูกนะครับผมเชื่อได้ว่าในคู่นี้จะเป็นสกอร์ต่ำเช่นเดียวกันครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆ และรายละเอียดต่างๆ เพื่อนๆ สามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใคร ส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆ สามารถตามกันได้สวนกันได้ไม่ว่ากันครับผม และในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อน ขอให้เพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ